สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสบู่เหลวใช้เองนะครับ เชิญรับชมครับ สบู่เหลวโดยทั่วไปนะครับ ราคาจะตกประมาณขวดละ 60 บาทนะครับ แล้วก็จะได้ น้ำสบู่เหลวนะครับ ประมาณครึ่งลิตรนะครับ หรือ 500 ml นะครับ ครึ่งลิตร 60 บาทนะครับ แต่ว่าสบู่เหลวที่ผมจะนำมาทำวันนี้นะครับ ราคา100กว่าบาทนะครับทำได้เกือบ 3 ลิตรเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเราสามารถนำสบู่เหลวที่เราผลิตขึ้นเองนะครับ ไปเติมขวดปั๊มได้ถึง 5-6 ขวดเลยนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ เขาให้อะไรมาก็เทเทลงไปนะครับ แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเทหัวสบู่ลงไปนะครับ ในสูตรที่ผมซื้อมานะครับ เขาให้ใส่น้ำสมุนไพรลงไปด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เราก็ใส่น้ำธรรมดาก็ได้ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใส่ผงมุกเข้าไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาน้ำเปล่าเติมเข้าไปอีก2ขวดนะครับ ขั้นตอนนี้มันอาจจะเกิดฟองหน่อยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวฟองมันก็จะยุบเองนะครับ ต่อไปเติมผงข้นนะครับ ผงนี้จะทำให้น้ำเหลวๆนะครับ มันหนืดขึ้นนะครับ คนเพื่อให้ผงละลายแล้วก็ให้มันเข้ากันครับ ตอนนี้สบู่เหลวของเราก็เริ่มหนืดแล้วครับ นี่ครับ ส่วนฟองตอนนี้เยอะอยู่นะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวฟองมันจะยุบลงไปเองครับ เติมหัวน้ำหอมกลิ่นโชกุบุสึเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้สบู่เหลวของเรานะครับ มีกลิ่นเหมือนกับ ที่เราซื้อในห้างสรรพสินค้าเลยนะครับ ใส่สารกันเสียครับ เพื่อจะให้สบู่เหลวของเราเก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีๆเลยนะครับ ต่อไปก็บรรจุลงขวดเก็บไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นก็พักไว้ประมาณ1วันนะครับ ฟองมันก็จะหายไปนะครับ เหลือแต่ เนื้อครีมสบู่เหลวข้นๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อแบบนี้มานะครับ ก็ ครึ่งลิตรนะครับ ก็60กว่าบาทแล้วนะครับ แต่ถ้าเราซื้อมาทำเองนะครับ100กว่าบาทนี่เราสามารถนำสบู่เหลวที่เราทำขึ้นนะครับ ไปเติมขวดปั๊มได้ถึง 5-6 ขวดเลยนะครับ ส่วนความหอมฟองสบู่ และก็ประสิทธิภาพในการชะล้างคราบเหงื่อไคลนะครับ จากที่ผมเอามาทดลองใช้แล้วนะครับ ก็ ไม่รู้สึกแตกต่างจากที่เราไปซื้อใน ห้างสรรพสินค้าเลยนะครับ หลังจากที่ผมทิ้งไว้1คืนนะครับ ฟองมันก็จะหายไปนะครับ เนื้อครีมก็จะข้นประมาณนี้ครับ ก็ไม่แตกต่างจากที่เราเคยไปซื้อใช้กันเลยนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ ดูจบแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ